สวัสดีครับ หลังจากที่อดตลับขับตะนอนมาเมื่อคืนนะฮะสี่ทุ่ม ตอนนี้มาถึงที่ภูพานนะครับวัดพุทธบาทน้ำทิพย์ นะฮะซึ่งพระองค์พระปฐมเนี่ยฮะหล่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งในครั้งนั้นผมมาหล่อไว้คือหนึ่งร้อยสิบแปดองค์นะฮะเป็นพระปูน หล่อภายในวันเดียวเสร็จนะครับเนี่ย นะฮะ เป็นเต็มลานเลย แล้วก็จะหล่อเนื้อโลหะไว้อีกสามองค์รวมแล้วหล่อภายในวันเดียวคือให้เสร็จเลยคือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองค์ นะฮะ <laughs> ภายในระยะเวลา สามสี่ ปีผมไม่ได้กลับมาวันนี้ผมมีโอกาสได้กลับมา
ไม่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 
ที่วัดพุทธบาทน้ำทิพย์ที่ ภูพานฮะอำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร ซึ่งซึ่งในวันนั้นมาหล่อกันร้อยร้อยสิบแปด ร้อยสิบแปดองค์นะเป็นพระปูน ต้องหล่อวันเดียวให้เสร็จเลยนะฮะหล่อวันเดียวเสร็จขนปูนกันหิ้วปูนเทปูนกันโอ้สนุกมากครับ ร้อนก็ร้อนฮะคนเยอะมากซึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีนั้นที่ที่ได้หล่อได้ทำการหล่อไว้ นะฮะเป็นลานองค์พระปฐมนะฮะ ร้อยร้อยสิบแปดร้อยสิบแปดองค์นะฮะ เป็นพระปูนปัง องค์พระปฐมนะฮะ จริงๆเขาก็จะมีชื่อองค์นะฮะเนี่ยอย่างพระสมเด็จพระ รัตนจันทตรถาตถาคตอะไรเงี้ยฮะ ครับ นะฮะ แดดมันจะจ้าหน่อย เพราะว่า นี่มาเมื่อคืนตั้งแต่สี่ทุ่มนะฮะจากสมุทรปราการยังไม่ได้นอนหลับเลยครับเนี่ย ยังไม่ได้นอนสักงีบเลย ซึ่งรถติดมาก วันนี้มาถึงแล้วฮะมาถึงเป้าหมายแล้ว เป้าหมายต่อไปเราก็จะไปวัดถ้ำผาเด่น จะไปวัดถ้ำผาเด่นนะฮะ สวยงามมากครับเนี่ย เป็นพระ บางองค์ก็สีที่ทาไว้ก็เริ่มร่อนแล้วฮะ เริ่มร่อนแล้ว นะ มองไปเต็มลานเลยนะครับร้อยสิบแปดองค์เทนะภายในวันเดียวให้เสร็จเลยฮะ แล้วก็หล่อโลหะเป็นเนื้อเงินยวงอีกสามองค์ มีหล่อหลวงปู่มหาวีระหลวงปู่ฤาษีลิงดำองค์หนึ่งหลวงปู่ปานองค์หนึ่งแล้วก็ ปางมหาจักรพรรดิอีกองค์หนึ่งนะฮะเป็นเนื้อเงินเงินยวง รวมแล้วหล่อวันนั้นให้เสร็จภายในวันเดียวคือร้อยยี่สิบเอ็ดองค์ นะฮะ สนุกมากครับวันนั้นเพราะ มีคนมาหล่อเยอะมากใช้แรงงานกันเยอะ
เดินหลบหน่อยดิไม่อยากเห็นน่ะ
นี่อากาศมันร้อนนะฮะแดดเปรี้ยงเลย แดดร้อนมากครับ วันนี้มีโอกาส สี่ปี สี่ปีห้าปีมีโอกาสได้กลับมา ที่เดิมที่เราเคยได้มาหล่อไว้ ครั้งหนึ่งที่เราได้มาออกแรง เทปูนหล่อองค์พระปฐมไว้ วันนี้เลยกลับกลับมาดูความสวยงามขององค์พระปฐมที่วัดพุทธบาทน้ำทิพย์ อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ
เนี่ยไปยืนกันดิไล่กันดิ
นะฮะ เราจะมองแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับพระ สวยงามครับ วันนี้มีโอกาสได้กลับมาดู ผลงานที่เราได้เคยหล่อพระไว้หนึ่งร้อยสิบแปดองค์เป็นพระปูนปาง ปางปฐมนะฮะ ปางองค์ปฐมมหาจักรพรรดิ สวยงามครับ ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบแปดองค์เป็นพระปูน ปางปฐมนะฮะ นี่นะฮะ นี่องค์ประธานครับองค์ประธาน องค์ประธานองค์ใหญ่ นี่ซูมให้ดูแล้วฮะ เดี๋ยวเสร็จจากวัด พระบาทผาน้ำทิพย์เสร็จแล้วก็ เราจะไปวัดถ้ำผาเด่นกันนะฮะ วัดถ้ำผาเด่นกัน ถึงรถจะติดขนาดไหนเราก็มาถึงครับ เมื่อคืนขับมา โอ้โหสี่ทุ่มครับมาถึงภูพานนี่ล่อเข้าไป เที่ยงบ่ายโมงแล้วครับเที่ยงแล้ววิ่งมารถสิบกว่าชั่วโมง สุดยอดความทรหดอดทน แดดมันจ้านะฮะดูจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แดดมันจ้ามันจะสะท้อนแสง ครั้งหนึ่งในชีวิตที่หล่อพระไว้เยอะที่สุดหล่อภายในวันเดียวเสร็จ คือเป็นพระปูนปางองค์ปฐมเนี่ย หนึ่งร้อยสิบแปดรูปสิบแปดองค์นะฮะ องค์ใหญ่นะครับหนึ่งร้อยสิบแปดองค์ แล้วก็หล่อ หล่อรูป เอ่อองค์พระปฐมเป็นเนื้อเงินยวงอีกหนึ่งองค์ แล้วก็หล่อเป็นหลวงปู่ปานเนื้อเงินยวงอีกหนึ่งองค์ แล้วก็หล่อหลวงปู่มหาวีระคือหลวงปู่ฤาษีลิงดำอีกหนึ่งองค์ รวมแล้ววันนั้นหล่อเสร็จภายในวันเดียวคือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองค์นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองค์ ในองค์นี้สีลั่นละครับสีลั่นละเดี๋ยวช่างเขาจะเริ่มทาใหม่หาสีใหม่ อ่ะแล้ววันที่หนึ่งมกราก็ รู้สึกว่าจะมีหล่อพระอีกนะฮะเดี๋ยวผมก็จะไปร่วมทำบุญ ไปร่วมทำบุญที่ศาลานะฮะวิหาร ไปร่วมทำบุญเขียนแผ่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 นทองหล่อพระนะฮะ สร้างบุญสร้างกุศลไว้สะสมไว้วันละนิดละหน่อยฮะ มีมากทำมากมีน้อยทำน้อย ไม่มีเราก็ยกมือสาธุเอา นะฮะ บุญ ขอใครไม่ได้นะฮะเราต้องสร้างเองฮะ สร้างบุญสร้างบารมีต้องสร้างเอาเองครับ มันสร้างไปทีละเล็กละน้อยเดี๋ยวก็เยอะเองครับ เดี๋ยวก็เต็มฮะเดี๋ยวบุญก็เต็ม อ่าอันนี้องค์ องค์องค์พระปฐมองค์ใหญ่นะฮะ องค์ประธานฮะ จะมีชื่ออยู่นะฮะ นี่คือองค์ที่หนึ่งนะฮะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิกขีทศพลที่หนึ่ง ปางทรงเครื่องพระนิพพานนะฮะมี ดวงศิลาจารึก ศิลาจารึกด้วยนะฮะ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ เดี๋ยวเราไปวิหารกันนะครับ นี่เราเดินไปวิหารกัน อันนี้ศาลาคือ วิหารวิหารแก้วนะฮะอันนี้กำลังก่อสร้างอยู่ นี่กำลังก่อสร้างอยู่ อันนี้ซึ่งหล่อเสร็จไปเป็นปางหลวงพ่อ พระพุทธโสธรนี่ก็หล่อไว้หลายองค์อยู่ หล่อไว้สิบกว่าองค์นะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดองค์นะฮะ อันนี้ ฮะเราเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปวิหารนะฮะ เราให้ดูบรรยากาศกันรอบๆกัน ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ ให้ดูบรรยากาศเผื่อใครผ่านไปผ่านมาแถวภูพาน จะได้แวะเข้ามาร่วมบุญสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันนะฮะ มาสร้างพระ เพื่อ สืบทอดพระพุทธศาสนานะครับ สร้างพระพุทธรูปไว้ เพราะครั้งหนึ่งเราเคยได้สร้างพระพุทธรูปไว้ เป็นความภาคภูมิใจนะฮะ ถึงเราจะตายไปแต่พระ จะอยู่อีกกี่สิบปีหรือไม่รู้ หรืออาจจะอยู่เป็นร้อยปีก็ได้ นะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปวิหาร ไปทำบุญก่อนนะฮะ นี่เดินเดินมาจากลานองค์พระปฐมมา ครับ ฮะ ครับผม อ๋อ แกะใบสี นี่นะฮะองค์นี้สวยนะครับ สวยมากนะฮะ นี่นะฮะ เป็นวัดสายของหลวงปู่ หลวงปู่ปานนะฮะ ครับ นี่นะครับองค์นี้นะฮะที่หล่อวันนั้นคือร้อยยี่สิบเอ็ดองค์ก็คือหลวงปู่ปานคือองค์นี้นะฮะ เป็นเนื้อเงินยวงนะครับที่ ที่หล่อไว้วันนั้น อ่านี่รูปหลวงปู่ปานนะฮะ แล้วก็ เป็นรูปของหลวงปู่มหาวีระ ปู่ฤาษีลิงดำอีกองค์หนึ่งที่ที่เราได้หล่อไว้วันนั้นก็คือองค์นี้นะฮะ รวมแล้วเป็นร้อยยี่สิบเอ็ดองค์ ครับ ขออนุญาตหลวงปู่นะครับนี่คือองค์นี้นะที่เราหล่อไว้ร้อยยี่สิบเอ็ดองค์ นะ บรรยากาศภายในวัด ครับ นะฮะอันนี้องค์องค์ปฐมนะฮะ องค์ปฐม เดี๋ยวผมจะทำบุญก่อนนะครับขออนุญาตเพื่อนๆทุกคนนะครับขออนุมาอนุโมทนาบุญที่ได้ร่วมกัน หล่อพระสร้างพระในครั้งนี้ขอให้บุญกุศลนี้ส่งถึงท่านทั้งหลายทุกๆท่านนะครับขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีหกสองและหกสามที่จะถึงในในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับสวัสดีครับ